ไปปุ๊บมึงฆ่ามันก่อนเลย แล้วมึงก็ดึงศพมันออกมา
พี่ตีพี่ตีดึงสลักระเบิดแล้วเหรอ
มึงดึงสลักเหรอ มึงไปฆ่ามันอ่ะ มึงไปฆ่ามันก่อนเลยนะ แล้วมึงก็เอามันมาคุยก่อน
โดนปรับสิบล้าน
ใช่เหรอ
รถสภา
ไม่เราแทงกันเองเป็นไรอ่ะ
เป็นไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรโอ้ดึงสลักแล้วมันก็ต้องทำงาน
คุยกำลังสนุกเลยมันจะเอาอะไรเฮีย
ไม่มันจะเอายี่สิบสี่มันจะเอายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่แบบยี่สิบสี่ลุง
ไม่ก็ไอ้แจ็คไอ้แจ็คก็ยังพูดอยู่นะแบบขอสักตีสี่ก็ยังดีมันยังพูดกับกูอยู่เลย
คนเรา
ก็เมื่อวานแม่งหายหมดอ่ะ เอ็ม เค อ่ะ
ตีสองมันดูน้อยไปเฮียมันควรแบบต่อเนื่องไปเลย
ถ้าเล่นต่อนะ
ไม่ไม่เว้ยไม่เว้ยกูกูมองกูมองว่าควรเล่นยี่สิบสี่ไปเว้ยเพราะว่าอย่าลืมนะเว้ยเพราะว่าถ้าเล่นยี่สิบสี่อ่ะสตรีมเมอร์มันก็ได้ทำงานด้วยไงมันเข้าใจไหม
ใช่ใช่รอบบ่ายก็ได้ทำงาน
ใช่รอบบ่ายมันก็ได้ทำงานด้วย
ไม่แต่ลุงต้องไปเอาสลักคืนมาก่อนนะแบบเอาสลักดันเข้าก่อน
เอองั้นดึงงั้นงั้นงั้นก็ให้มันสลักให้สลักมันทำงานไปกันละว่ายิ่งดี
เอาแล้วมันเอาแล้ว
อย่างเดียวห้ามเคลื่อนย้ายต้องปล่อยไว้ตรงนั้นเลยกูเป็นคนตกลงกันไว้ไม่ไม่มียกเว้นบริเวณบ้านไม่มียกเว้นบริเวณบ้านผมกำลังไป
สี่ดีครับรออะไรอ่ะ
อย่างนี้ต้องเล่นตามกฎกติกาประเทศแล้วเล่นยี่สิบสี่เลยไม่ยอม
อ๋อมันมันมันเล่นกักอ๋อไอ้บอลมันมันเล่นดึงศพเราไปเหรอตอนแรกมันไม่มีห้ามดึงศพเหรอบอล
ใช่ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไม่มันย้ายศพไม่ได้ลุงหลังตีสองอะแต่พวกนี้มันเอาศพไปขังในบ้านเลย
อ๋อ
เปื่อยเลย
ผิดกฎคืออันเนี้ยพี่พี่ช็อปเป็นคนพูดเองกับปากเลยว่าห้ามเคลื่อนย้ายคือคือกฎพวกเนี้ยคือพี่ช็อปเป็นคนตกลงกับผมหน้าสภาเลย
ลองรถลุงกันละงมลองไปดิลองไปเลยลองไปกูว่าขับหนีเอาตัวรอดของกูอะ
ยิงยิงไหนก็เคลื่อนย้ายละ
ถ้ามันยิงยางทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอาพี่ก๊อฟเหรอเอาพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเป็นในนี่เหรอพี่สบายนี่เหรอ
เอาสุดเลยไอ้สัตว์
มาเลยวอสุด
ขนาดเขาเดิมแล้วนะรถอะไอ้เหี้ยถ้าไม่เดิมนี่ขนาดไหนอะผมบอกเลยไอ้คันนั้นอะไอ้เหี้ยกลมสี่อะ
ยี่สิบสี่มานานแล้วร้อยเก็บรถ
มันมันไม่มันไม่แฟร์เราก่อนเลย
ฮัลโหลครับ
สี่ล้อไม่มีผลก็เหี้ยแล้วสี่ล้อมีผลทุกคนดูใน stream ทุกคนก็รู้ว่าทำไมสี่ล้อจะไม่มีผลถูกต้องไหมอ่ะลองดูดิโดนยิงสี่ล้อทำไมจะไม่มีผลผมดิ้นหลุดกว่าจะขับดึงกลับมาอยู่ในถนนได้หรือว่าดึงกลับให้มันตรงได้มันมีผลนะมีผลดิ้นดิรออะไรอะดิ้นแบบดิ้นดิ้นที่ป่ายเลยคือสี่ล้อถ้ามันอยู่ในถนนนะคือมันไปไม่ได้เลยครับแต่ถ้าบนเขามันยังพอจับจุดให้มันอยู่ตรงตรงกลางเลนได้อยู่
เพราะมัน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 เป็นข้อตกลงระหว่างสองฝ่ายถ้าเกิดผมยอมก็ได้แต่ถ้าเกิดผมไม่ยอมเขาก็ต้องตียี่สิบสี่ถูกไหมครับอันนี้คือกฎประเทศ เพราะมันต้องเล่นยี่สิบสี่อยู่แล้ว แต่คือเขาให้ข้อแม้ผมโดยการที่ว่าอ่ะไม่เล่นยี่สิบสี่แล้วกัน แต่หลังเล่นถึงตีสองแล้วก็มีข้อแม้เพิ่ม หลังตีสองห้ามเคลื่อนย้ายศพทุกกรณี คือตีทิ้งได้อย่างเดียวช่วยเพื่อนได้ และเมื่อวานฝั่งผมเป็นคนได้เปรียบ ผมก็ตีเขาทิ้ง
ลุงมาอยู่นี่นานไหมเนี่ย
ตรงนั้นเลยไม่ได้ยุ่งอะไร
Story นี้จบไงหวัง
ฝั่ง MKK
ออกมาแค่ story นี้ใช่ปะ
เคลื่อนย้ายศพ
ใช่ใช่ใช่
การเอาไป
มึงจะชวนกูไปไหน
หลังตีสองแล้ว
เปล่า ผม ผมเพิ่งกลับมาผมเพิ่งผมหายไปสามสี่เดือนเลยผม
ไปไหนอะ
จากจีดีเลย ผม
ไปไหนมา
ออกกำลังกายเพิ่มน้ำหนักอย่างเดียวเลย
เย้เป็นไงบ้างหุ่นดียังหุ่นฟิตยัง
พี่ดูแล้วคืออย่างงี้
ก็มันยังไม่ขนาดนั้นนะลุงมันมันเหมือนแบบเพิ่งสร้างกล้ามเนื้อใหม่หมดเลยทั้งตัวเพราะ
โอ้ ยเฮีย
เคยปล่อยตัวมาหลายปีมากเลยอะแบบกล้ามเนื้อไม่มีเลยอะ
อ่าโอ้ยแดกๆไปเถอะความสุข จริง
จากน้ำหนักสามแปดขึ้นไปห้าสี่แล้วลุง
ๆห้าสี่หรอคุยเฮีย
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่อ่ะอันนั้นคือกฎของพี่ อันนั้นคือกฎของพี่เนี่ยผมผมไม่รู้ครับ แต่ว่า กฎที่ผมตกลงกับ
อยาก อยากน้ำหนักเท่ามึงแล้วแดก
เออ
แดกรัวๆเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ช็อปเปอร์คือปล้นได้
ผม ผมมีผมกินเวย์ด้วยไงลุง
อ๋อ
แล้วก็อย่า
อันนี้ผม
อิจฉากูแดกเท่าไหร่ก็อ้วน
ฟังอยู่สองคนผมกับช็อปเปอร์
ผมเป็นประเภทผอมไงลุงมันเลยต้องกินเยอะเป็นพิเศษอะ
เข้าใจ
ระบบเผาผลาญมัน
เฉพาะเราไงเราไม่ได้
ได้ได้ดิวกันได้ก็ดิวกันได้อะถูกไหม
ก็คือสามารถ
มันยังเหมือนเดิมเลยนะลุง
แต่ห้ามเคลื่อนย้ายศพ อันนี้ช็อปเปอร์เป็นคนพูดเองเลย
อ่า
และวันนี้เขาเคลื่อนย้ายศพพวกผมเข้าไปในบ้านแล้วมันเสียมิ่งไหม
แล้วแล้ว แล้วแบบคุณทำไม
ก็คือผมต้องการที่จะคือเขาทำ
ลุงรู้ว่ามันเหมือนเดิมไหมลุง
ที่จะเล่นยี่สิบสี่
ใคร
ไอ้เนี่ย
เหมือนเดิม
ไอ้บอล
เหมือนเดิม
ใช่
ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ทำให้พวกผม
เหมือนเดิม
ไม่ได้เอาช็อปมาคุยครับ
เหมือนเดิม
อยู่ที่สภา
ถ้าไม่มาคุยผมก็จะตีต่อเลย ผมจะตีต่อเลยถ้างั้นอ่ะผมจะตี
มึงดูเด็มึงดูเด็
ต่อเลย
มึงดูเด็มึงดูมันบ้าเด็
เฮ้ยมึงตามตาม
มันต้องการตัดกันอะ
ไม่ไม่ต้องต้องต้องยุมันต้องยุต้องยุมันสุดยอดบอลสุดยอด สุดยอดบอลสวยสวยสวยบอลต้องยุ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 คือไอ้บอลมันจะเคิร์ฟตามเพื่อนยุ
เล่นเล่นผิดเล่นผิดกฎนี่คือหน้าตาหน้าตาเหรอ
ไม่อันนี้
ให้พูดนะ
ไอ้บอล
ไอ้
ไอ้บอลมันต้องยุ
อย่าพูดว่าผิดกฎไว้มึงพูดพูดว่าผิดข้อตกลงเพื่อน
เออผิดข้อตกลงอ่ะ
ผิดข้อตกลง
ผิดตกลงกับตกลงกันแล้วเนี่ย
เออมึงก็บอกว่าผิดข้อตกลงก็คือเล่นเล่น
ไอ้บอลมันต้องยุ
งั้นผมก็ของั้น
เออเล่นเต็มหมด
ข้อตกลงบ้างไง
เออเออมันก็ต้องบอกอย่างนั้นถ้าถ้าผิดกฎเขาจะงงไอ้บอลอาสามสี่แม่งโคตรกึ่มเลย
เออรู้ละไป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 โดนอยู่แล้ว
บักเทมเบะ
นี่ดิมึงโดนดิ
ผมรู้ว่าหมั่นไส้
ดิมึงซวย
ผมรู้ว่าหมั่นไส้แต่อย่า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 ทำ
พี่กูสอง
ผม
ผมเจ็บผมเจ็บ
นี้รอตีต่อเลยรอต่อเลยคืนนี้ไอ้เหี้ย
รู้อยู่ว่ามันหงุดหงิดไง
ก็ต้องมีสันติวิธีอยู่แต่ถ้าสันติไม่ใช่ทางออก
ข้อตกลงพอเหี้ย
ว่าใครพลาดมีหายอ่ะ
พี่แก้ให้พี่แก้แค้นมาให้น้อง
ก็ฟรีไหมอ่ะเลยแต่ไหนๆก็ทำแล้วก็เอาไม่ให้สุดอ่ะ
เขาก็ออกรถแล้วพี่มั้งไหวอยู่
ลุงครับดันมือผมมาเลยลุงผมไม่มีของเลย
โอ้ไร
ผมโดนลิดจอมหมดเลย
โอ้ยเฮียกูก็ไม่มีเฮียอะไรเหมือนกัน
ผมบ้างดิดัน
เออแต่คอนดันให้คอนดันให้เอากลับมาได้แล้วเหรอ
ผมผมก็ผมปลดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนเดือนที่เราระวังลง
สวยสวยเดี๋ยวดันคอนให้ดันคอนให้บวกห้า เดี๋ยวขอประมูลรถก่อน
เล่นอยู่
ขอประมูลรถก่อน
คือผมผมว่าจะกลับไปเล่นอยู่แต่คือผมเพิ่งแบบ เพิ่งเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยเมื่อวานเองลุงแบบเพิ่งกลับมาแต่เนี่ย
ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เล่นอะไรเลยเหรอมึงไม่ได้ทำงงทำงานเลยเหรอเนี่ย
ผม ผมเปิดร้านในนั่นไงผมปล่อยให้ร้านมันรันไปแล้วก็ผมก็แบบ
อ่า รู้ ดีป่ะดีป่ะ
ออกกำลังกายดูแลดีครับลุงแบบรายได้ดีอ่ะ
กูไปกินฟรีไหม
อ่ะลุงมาก็ได้ครับ
เฮ้ยโอเคก็จัดไปไม่เอาจ่ายตังค์หนุนอุดหนุนอุดหนุน เดี๋ยวแวงว่าว่างแวะไป
อันอันนี้ลุงลุงไม่เคืองผมใช่ไหมบางทีผมอยู่อยู่หน้าหน้านักโก้ผมบางทีผมชอบกวนส้นตีนอ่ะแต่จริงๆเวลาผมมาคุยผมไม่ได้มีอะไรหรอกลุง
เออรู้รู้รู้
ว่างๆผมแวะไปลุง
ได้จัดไป ร้านอะไรไม่โฆษณาไม่โปรโมทร้านเลยง่ายมึงเนี่ย
คนเยอะอยู่แล้วครับลุงทุกวัน
เย้แต่กูอยากเปิดแบบมึงนะ
มันเป็นมันเป็นแถวแบบแหล่งของกินอยู่แล้ว
กูกูว่าจะเปิดเหมือนมึงอยู่เหมือนกันนะ
เอาดิลุงผมว่ามีเงินแล้วแบบเอาไปลงทุนต่อ
เออเนี่ยจะเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอ contact เลยนะ
ได้ได้ครับ
เปิดแถวนี้คนน่าจะกินเยอะอยู่แถวบ้านกูอะ
สองอย่างเลยลุงทำเลอะ
เออ ทำเลบ้านกู work
ของตัวเองดีจริง
มหาลัยเยอะจัด
อันนี้กูต้องตบมือให้ไหมเนี่ย
เปิดเป็นแบรนด์ลุงก็ได้นะแล้วแบบลุงลองหาสูตรเอาอะแล้วก็ผมว่า เอฟ ซี ลุงเยอะอยู่แล้วแบบผมว่าคนอุดหนุนอะ แล้วเดี๋ยวพอมันกินแล้วมันรู้สึกว่ามันอร่อยมัน
หัวหมาเด็
ผมว่ามันปากต่อปากฮะ
หัวหมาซุปหัวหมาอย่างเงี้ยต้มให้ เอฟ ซี แดก
คุยง่ายเลย
เฮียบอกโดนยี่สิบสี่จะไม่ก็ร้องอีกไอ้เหี้ยโดนยี่สิบสี่ไม่ก็ร้องอีก โดนยี่สิบสี่
ตามสไตล์เดิมอ่ะยันหกโมงเช้า
เล่นแม่งแบบยันหกโมงเช้าอ่ะ
ไม่เป็นไรเทอมนี้ติดเอฟอีก
แล้วลุงไม่เบื่อมั้งเหรอ
อะไรวะ
มึงฟังเหตุผล
ที่เล่นอยู่เนี่ย
สนุกดีสนุกดี
มันบอกว่า
คุยคุยคุย
ไม่แบบ feel แบบ
คุยคุย
ตกลงไม่เกี่ยวเหตุผล
มันมันอุ้มมันอุ้มออกมาให้หมอชุบมันบอกอย่างเงี้ย
อุ้มออกมาให้หมอชุบนั้นเป็นมันเป็นหลังมันเป็นหลังจากนั้นครับแต่ก่อนก่อนหน้านั้นตอนไฟกันอยู่คุณเอาไปกักหลังบ้านไง
จำจำได้ไหมครับว่าเป็นใคร
เป็นผู้หญิงครับฝั่งนู้น
ผู้หญิงหัวฟ้าถักเปีย
ครับผมเนี่ยเพื่อนผมโดนอุ้มคือเขาอุ้มจากหน้าบ้านไปกักหลังบ้านก่อน
คาร่าคาร่ามาสภาหน่อย
จี ดี อาร์ ชาบู
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาให้
อันนี้ต้องต้องพูดตรงๆนะ เอ็ม เค ครับฟังผมก่อนคืออันนี้ผมเป็นคนคุยกับพี่ช็อปเองกับปากเลยแล้ว
สุดยอดบอลสุดยอด
ข้อตกลงผมกับพี่ช็อปคืออ่าพี่ช็อปเขาขอผมว่าเฮ้ยเขาเล่นยี่สิบสี่ไม่ไหว ยังไงก็ไม่ไหว เขาขอเขาขอผมอ่ะผมก็ให้เขา ให้อ่ะยี่ไม่ยี่สิบสี่ก็ได้ แล้วก็หลังจากคือตกลงกันว่าเล่นถึงตีสองพี่ช็อปเขาก็ยื่นเงื่อนไขมาอีกสองข้อข้อแรก คือสามารถเล่นตีได้ปล้นได้อะไรได้เลย ตีได้อะไรได้เลยอ่ะช่วยเพื่อนได้อันนี้คือช็อปเปอร์เป็นคนตั้งเงื่อนไขเองไม่ใช่บางบอลนะช็อปเปอร์ตั้งเองแล้วก็เงื่อนไขข้อที่สองคือ ห้ามเคลื่อนย้ายศพ ไม่มียกเว้นว่าที่ไหน
แต่เขาเล่นผิดกฎ
ตีตายตรงไหนทิ้งไว้ตรงนั้น
เขาเล่นผิดข้อตกลงบอลว่าไป
หลังตีสองห้ามเคลื่อนย้ายเลยและเมื่อวานจำได้ไหมครับ เอ็ม เค ที่เล่นหลังตีสองผมปล่อยหมดนะผมไม่เคยผมไม่ได้ไปเคลื่อนผู้คุณเข้าบ้านหรืออะไร ผมก็ปล่อยไว้อยู่ตรงนั้น แต่ผมเข้าใจนะที่คุณเอาออกมาส่งหน้าบ้านแต่ว่าคือก่อนหน้านั้นตอนมันยังไฟกันอยู่ คุณเอาเข้าไปในบ้านแล้วอ่ะมันก็เสีย timing
ว่าไงวะ
คุณ fight จบแล้วคุณค่อยเอาออกมา
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
พวกผมหรือเปล่า
สายดาวพี่สายดาว
สายดาวไงลุง
คุณผิดข้อตกลง
ยี่ท่าสายดาวทุเรศจังวะ
ก็จะผิดข้อตกลงบ้างครับเรื่องยี่สิบสี่ก็เล่นตามกฎประเทศเลย
สุดยอด
ครับว่าไงครับถามได้
สุดยอดนี่
ผมจะถาม
อยู่เบื้องเบื้องหลังเบื้องหลัง
อุ้มไปกักหรือว่าอุ้มยังไงเอ่ย
อุ้ยจะผลักกูทำไม
ไม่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 ได้เออ
ลุงก็ไปคอยเชียร์มันเดี๋ยวมันก็บ้าลุง
ลุงเดี๋ยวมันระเบิดลง
ลุงก็สุดยอดอยู่นั่นเนี่ย
อุ้มศพธรรมดา
เดี๋ยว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 ให้เด็ก
ตรงนี้เมนเขามา
มันไม่ยอมมึงเลยเว้ยบอลไม่ยอมมึงเลย
โอ้โห เบื้องหลังปีศาจเบื้องหลังปีศาจ
โป้ดิ
ตังหมด
ผมไม่มีตังค์ครับพี่ผมหมดสายดาวไปเป็นล้านแล้ว
มีฝั่งพวกคุณ
เฮ้ยกูจะไม่กูจะแจ็คพอตมันต้องต่อหลาย
มันมั่วจัดมันมั่วจัด
คือมันก็ไม่ได้พูดไลฟ์เมื่อวานเออมันก็
ใช่ใช่อันนี้มีอันนี้มีครับเมื่อวาน
อย่างวันนี้บางคนมันก็เตือนกันมันก็มันก็มีผิดพลาด
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วทำไมไม่มาพูดครับ
ใช่
ก็ก็เพิ่งมานี่ไง
เก็บไว้ประเทศไหมไม่แล้วผม
เสียงแข็งจัด
จริงไม่จริง
เสียงแข็งจัดบอล
ไม่จะโกหก
เอาเอาเอาไปไว้ตรง
ผมจะโกหกอะไร
คือ คือผมตกลงกับคุณช็อปไว้เนี่ยคือตีตายตรงไหนทิ้งไว้แถวแถวนั้น
เอาก็เมื่อวานนี้ไดมอนด์เฮดยังพลาดอุ้มเลยมันก็ยังเตือนกันเลยเฮ้ยอุ้มไม่ได้นะ เอ็ม เค มันก็เตือนกันมันก็มีบางคนที่มันไม่รู้ความมันก็ทั้งสองฝ่ายขนาดฝั่งผมยังโดนอุ้มไปพุ่มหญ้าเลยไม่เห็นมีอะไรเลยเรื่องแค่นี้เอง
ก็ผมไม่ได้ต้องการเรียกค่าปรับหรืออะไรแต่ผมต้องการที่จะเล่นยี่สิบสี่
ลุงไม่งั้นมันยื้ออ่ะมันยื้อนาน
ตามกฎ
ก็ไม่เห็นมีไม่เห็นมีอะไรใครผิดข้อ
บอลอย่าไปยอมนะเว้ยเหี้ยแม่งยื้อนานเกิน
นิดๆหน่อยๆเองไม่เห็นมีอะไรเลย
ผิดกันทั้งสองฝ่ายแสดงว่าข้อตกลงเชี่ยนี่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยถ้างั้น
เอามันก็มีประโยชน์แต่หมายถึงว่ามันก็ต้องมีพวกที่มันพลาดบ้างมันจะมันจะไม่พลาดกันเลยเหรอมันก็ต้องมีคนพลาดบ้างไม่รู้บ้างอะไรบ้าง
ถูกถูก
สองฝ่ายอ่ะ
ถ้ายี่สิบสี่ไม่ได้มึงขอตีห้าเลยบอล
มากเลยนะครับ
กูโดนไอ้สโนแทงในตู้เอ๋อ
ครับ ผมขอเล่นยี่สิบสี่แล้วกัน
เอาก็บอกสภาดิมาบอกกูหน้ากูเหมือนสภาปะแต่กูไม่มีคลิป
ไม่เอาผมก็
ต้องให้กูหรือต้องให้กูบอกมึงว่าไปบอกมึงอะ
ไม่เอา
เลยนะดิ
ก็
ไปบอกสภาดิมันไขขอเช็คหรอกไม่
ไอ้ข้อตกลง
ไอ้ควาย
เมื่อสภาก็
มันยังไม่ตาย
ไม่เห็นทำอะไรแถมประกาศ
ผิดกฎประเทศนะ
ยกเว้นบริเวณบ้านนี่คือ
ใครประกาศ
ไม่รู้ครับ ไม่ได้รับฟัง
แล้วมึงบอกมึงบอกสภาได้ไง
ก็ประกาศข้างจอมันจะเป็นใครได้
เฮ้ยมันฆ่ากันมันน่ะไอ้เหี้ยเสียงเสียงไอ้ก๊อฟมันแข่งกับมึงจัดเลยบอลเลย
เอาให้พี่ดูดิเอารูปไปพี่ดูดิ
ประกาศก็ถือว่าไม่ผิดใช่ไหมครับ
มันแอคเหี้ยอะไรวะสภา
แต่เขาอะใคร
ยกเว้นยกเว้นผมไม่รู้ว่าประกาศผมจะไปรู้ไหมใคร
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกสภาได้ไงกูยืนหัวโดดตั้งนานกูไม่ทำเหี้ยเลยกูจะประกาศได้ไงเอาดีๆใครประกาศ
ไม่รู้พี่มันเป็นคำสั่งนายกขวาบนน่ะมันไม่ไม่ระบุชื่ออะ
ถ้าเป็นนายกก็นายกกูกูแอดมินไหมหน้ากูเหมือนแอดมินไหม
ไม่ไม่เหมือนพี่
เออหน้าหน้ากูลอยได้ไหม
ทำไมต้องโทษสภาวะงงจัด
ถ้างั้นก็เล่นตามกฎประเทศเลยครับ ผมเล่นยี่สิบสี่
กลัว
เวลาเวลานี้นอนนอน
พี่ผมจะนอนที่
จะจะไปนอนก็หนีเลยมันหนีได้
ท็อปท็อปไม่เอาเพื่อน
ไม่จบไปเลยนะผมไม่เล่นละ
เฮ้ย
สาระมากเลย
จริงจบไปเลยเอาเงินมาครับถ้างั้นจบได้
เฮ้ย
เอาไปเลยครับเอาไปเลยเอาไปเลย
ได้ครับสภางั้นจบเลยผมไม่ง้อด้วย
สวยบอลได้ตังค์
เฮ้ยบอลกำลังสนุกเลยบอล
ผมไม่จำเป็นต้องง้อคุณด้วย
โอ้ยเฮ้ย
อย่าสำคัญตัวว่าผมจะง้อ
ใช้ได้ใช้ได้บอลใช้ได้ใช้ได้
ถ้าพูดว่าจากปากจากปากเข้ามาครับผมรับเงินนะหนึ่งร้อยล้าน
มันก็ไอ้มันก็ต้องได้ไม่เต็มเนี่ยครับเพราะว่ายังไม่จบครับ
ใช่ก็เหมือนรอบที่แล้วก็ได้ไม่เต็ม
ไม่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 
ก็ไหนมันเทรอบที่แล้วมันก็ยอมดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เขายอมนะรอบก่อนมันมีรอบก่อนมันมีประเด็นนะ
อันนี้ก็ประเด็นเหมือนกันครับ
เฮ้ยเงียบเลยให้พี่ให้สภาพูดเฮ้ยเฮ้ยฟังกูหน่อยฟังกูหน่อย
หัวหน้าแก๊งคุณก็บอกดิ
เอ้ยฟังกูฟังกูนี่นะตอนมึงจะเล่นมึงมาขอพี่ขอพี่สล็อตเพิ่มเพื่อจะนู่นจะนี่พี่ให้นะแล้วทำไมถึงแกเป็นไงอย่างเงี้ย
ไม่นะวันนี้ผมก็เล่นคนสี่สิบนะเอาจริงอ่ะคนผมก็ไม่ครบผมก็เล่นนะ
อันนี้คุยด้วย
ผมก็ไม่ครบผมก็เล่น
เรื่องผมไม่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 อยากลง detail เยอะผมก็เล่นตามปกตินะก็ไม่ได้มีอะไรเออ
มัน
ผมไม่อยากพูดอะไร
มันมันนิดหน่อยก็ได้มั้งบอล
ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะผมก็เล่นปกติ
ไม่อันนี้มุมพี่นะถ้าถ้ามึงคิดว่าจังหวะ
ไม่เอางี้เอางี้ผมขอบอกพี่ก๊อฟหน่อย
ว่า
คือการที่ผมเรียกมาคุยเนี่ยผมยังไม่ได้ตะอะไรเลยตอนแรกมี เอ็ม เค มาเต้นมาเต้นมาเต้นใส่ผมมาเต้นแบบหันหันตูดใส่ผมแล้วก็มีแบบหลายคนมาพูดแซะอันนี้คือผมผมต้องผมต้องผมต้องพูดดีผมต้องอ่อนให้เขาเหรอครับในเมื่อเขาทำตัวแบบนี้กับผมผมถามหน่อยครับ
บอลมึงก็รู้
โอ้ย
จริงอันนี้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 จริง
มึงก็รู้ว่าเด็ก
ไม่คือจะบอกให้นะคือไดมอนด์เฮดเนี่ยด่ากูยับเลยกูยังไม่ถือสาเลยเอาจริงๆด่าหนักเลย
เรื่องด่าผมก็โดนด่าเหมือนกันแล้วทำไม
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นิดๆหน่อยๆเอง
ก็เรื่องด่ามันด่ากันหมดเลยอันนี้ผมกำลังพูดเรื่องที่เป็นอยู่ตอนนี้ครับ เรื่องที่
คือคืออย่างงี้เอางี้เอางี้
โยนระเบิดเลย
ใจเย็นมึงคุยเหตุผลดิถ้ามึงไม่คุยเหตุผลกูว่าจะไม่คุยแล้วนะ
อันนี้ผมคุยเหตุผลแล้วพี่
อ่ะเออไม่มึงคุยเหตุผลนะมึงฟังพี่ดีๆนะคือ story เนี้ยมัน story ใหญ่มึงบอกว่าพี่ผมอยากได้คนเพิ่มผมอยากได้คนเพิ่มกูให้หมดจะทำอะไรกูให้หมดถูกไหมแต่ทำไมตอนเล่นกันถึงไม่เล่นให้เป็นแบบอย่างวะกูว่านิดหน่อยมันก็ได้ปะอันนี้พี่ไม่ได้ว่ามึงผิดนะบอลมึงก็รักษาสิทธิ์ได้เว้ยถ้ามึงบอกไม่แฟร์มึงขออะไรช็อปกูว่าช็อปก็น่าจะยอมนิดหน่อยแต่พี่ว่ามันมันไม่เรื่องใหญ่ขนาดที่มันต้องยุติกันปะกูว่า story พวกมึงก็สนุกดีดิหรือไม่สนุกวะ
มันมันก็สนุกดี
ผมไม่ได้อยากจะยุตินะพี่ ผมก็แค่ขอยี่สิบสี่เองอะเออ
ไม่คือถ้าตกลงกันไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วอ่ะเออมันก็
ก็นั่นแหละตกลงกันแล้วไงว่าจะไม่เคลื่อนย้ายอ่ะ
อ่าแล้วถ้าอย่างนี้ฝั่ง เอ็ม เค เค ไม่ได้เคลื่อนย้ายไดมอนด์เฮดเคลื่อนย้ายตั้งแต่วันแรกทำไมพวกผมไม่ไม่ร้องอะไรอ่ะผมก็ปล่อย
มันอยู่ที่คุณนี่อันนั้นนะผมจะไปรู้คุณไม่
อะไร อ่ะก็ก็ใช่ก็อยู่ที่ผมก็ตกลงอย่าง
เอาแบบนี้ได้ไหมเอางี้
อย่างนั้นไง
เถียงเถียงกันไปไม่มีประโยชน์เว้ยพี่เอาแบบนี้ได้ไหมครั้งนี้พี่ถือว่าแบบมึงก็ทำเขาก็ทำก็หายกันไปถ้ามี
แล้วมาเต้นแล้วมาเต้นใส่ผมอย่างเงี้ยผมไม่ยอมอยู่แล้ว
อีกรอบ เออก็มึงก็ไปด่าใน story สิ
ไม่เอา
เฮ้ยถ้าใครแซงรอบหนึ่งนะไอสัตว์
หน้าสภาด้วยอะ
มึงจะเลิกยัง
ไม่ได้ให้เกียรติผมเลยเนี่ยไอ้หัวขาวมันมาคุยผมโคตรดีเลยไอ้ข้างหลังพี่ช็อปอ่ะผมเลยยอมคุยด้วยอ่ะ
ตัวนั้นคุยดีตัวนั้นคุยดี
เออคนอื่นแม่งเต้นใส่เต้นแรงเต้นกลาง
ไอ้เหี้ย
ตัดรวมเลย
คือคุยกันให้แบบให้แบบพูดให้เจอหน่อยได้ปะกูเริ่มหงุดหงิดแล้วมึงเอาง่ายๆเลยนะ อันนี้แบบพี่พูด
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยแจ็คอย่างเหี้ย
การผิดพลาดนิดหน่อยมันปล่อยผ่านได้ ครั้งนี้เหมือนมาคุยกันได้ไหมคุยกันเสร็จแล้วแล้วถ้าถ้ารอบหน้ามีอีก อันเนี้ยค่อยว่ากันอาจจะคุยกันเลย ถ้าเขวนเคลื่อนย้ายศพเนี่ยกูขอห้าล้านได้ไหมใครที่ทำอะไรอย่างเงี้ยกูว่ามันง่ายกว่าปะดีกว่ามายืนเถียงเถียงมันเจ็บกันไม่ได้เฮียอะไรกันวะโตเป็นควายแล้ว
อันนี้เห็นด้วยครับ
สภามันก็ไม่ไม่หนุก
แล้วไอ้ไอ้
พอมีกลิ่นดราม่ามามันก็ไม่น่า
ฮัลโหลพี่มีหมูไหม
เพราะว่าจริงๆแล้วหัวหน้าแก๊งมันก็คุยกันได้
กูก็เลยบอก
กูเป็นบังกูจะมีหมูได้ไง
เล่นด้วยกัน
เล่นอะไรแบบไหนก็คุยกันไงมันยากอะไร
พี่มี
อะไร
มึงก็บอกไปดิอยากได้มี
เมื่อวานผมโดน
ไม่มีกูไม่กินหมูกูเป็นบัง
เอาสนุกอ่ะ
ไม่คุณคุณฟังผมนะคุณช็อปที่ผมยอมเล่น
อะไรนะ
ไม่ยี่สิบสี่ให้คุณตั้งแต่แรกเนี่ย
พี่เห็นจะอะไร
หมูด้วยพี่หวังหมูหมูอยากใส่
คุณจะเอาอะไรนักหนา
ไหว
อ่ะแล้วตอนนี้แล้ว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 
และ และและเนี่ย
แล้วถ้าให้ขอบคุณไปแล้วตอนนี้ต้องมาเปลี่ยนเนี่ยให้ขอบคุณ
ไม่แล้วแล้วแล้วในเมื่อคุณคุยกับผมดีๆแบบเนี้ยมันได้ แล้วทำไมรุ่นน้องคุณต้องมาเต้นใส่อะไรใส่ด้วยครับหน้าสภาเมื่อกี้และหัวขาวเขาก็พูดกับผมดีๆด้วยเหตุผลข้างหลังคุณนะแต่คือมีอีกหลาย ๆ คนที่เขาเต้นใส่ แล้วเขาพูดแบบที่ร้องอะไรแบบใส่อะอันนี้คือคือเนี่ยคุณเข้าใจหัวอกผมบ้างหรือเปล่าก็ผมโดนแบบเนี้ยถ้าเกิดมาคุยกับคุณดีๆแบบเนี้ยผมผมจะไปบ้าทำไมอ่ะ
โคตร
ผมคุยกับคุณได้อยู่แล้ว
เหี้ย
แต่คือรุ่นน้องคุณทำแบบนี้ใส่ผมเอางี้คุณจะทำยังไงกับรุ่นน้องคุณอ่ะ
ขนาดเรียกรวมไปแจ็คกันมารวม
ไอ้ไอ้คนนั้นแหละที่มันเต้นใส่ผมแล้วก็มันพูดแซะผมอะเมื่อกี้ก่อนหน้าที่คุณจะมา อืม คือไม่ให้เกียรติผมอะในเมื่อผมเรียกมาคุยดีๆอะผมก็ไม่มีการขึ้นเสียงหรือโวยวายอะไรนะเว้ยถามพี่ก๊อฟได้ผมก็รอคุยกับคุณอะแต่ลูกน้องคุณก็มาเต้นใส่มากดอีโม
อันนี้อันนี้พี่อันนี้พี่แชร์ได้ปะพี่มองว่าไอ้เรื่องเด็กอยู่เนี่ยกูว่ากูก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะอะพี่ว่ามึงไปสอนไอ้กันเองในแก๊งได้อะตอนนี้ปัญหาพี่ไม่อยากให้คนที่มีสติครบๆเนี่ยมาคุยแล้วมาทะเลาะกันเว้ยสุดท้ายเคลียร์เรื่องปัญหาในแก๊งอะเด็กเคลียร์กันได้ไม่มันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือเรื่องที่มึงจัดการไม่ได้
ไอ้ก๊อฟมึงยังเคลียร์ไม่ได้เลยไอ้ก๊อฟมึงจะมาพูดไอ้เหี้ยมึงยังเคลียร์กันไม่ได้อยู่เลยสัตว์ในแฟ้มอะ
มึงเล่นกันด้วยจำนวนคนขนาดนี้หรือด้วยประเด็นเดือดขนาดเนี้ย ถ้ามึงเล่นดราม่าได้มึงจะสนุกมากเลยนะเว้ยอะไรนิดหน่อยปล่อยผ่านมึงไม่มีในหัวเลยเหรอวะกูก็ว่า
ตอน
กับพวกมึงก็สอนกันไปเยอะนะ
ผมพูด
ยังหัวร้อนอยู่เลย
ดราม่าอะไรเลยแต่แค่ทำข้อตกลง
เออมึงก็มาตกลงกันใหม่
ข้อตกลงใหม่ใช่ไง
ยังใส่กับแอดมินอยู่เลยสัตว์มึงอะ
ถามจริง
อ่ะ
คุณมองยังไงเป็นดราม่า
มึงจะเอาแบบไหนมึงจะแบบไหนกันนะอ่ะแบบถ้าถ้าบอกยี่สิบสี่เนี่ยถ้ากูฟังมาเหมือนฝั่งช็อปไม่สะดวกเว้ยเนื่องจากหาเหตุอะไรไม่รู้มึงก็ต้องคุยใหม่ว่าถ้ายี่สิบสี่ไม่สะดวกแล้วถ้ามีเหตุเกิดการอุ้มแบบนี้อีกมึงจะทำแบบไหนกัน อันนี้มึงตกลงกัน
แล้วเขาจะให้อะไรผมด้วยอ่ะไอ้เมื่อกี้ที่น้องเขาล้อหลอกผมไอ้การกระทำอย่างเงี้ยผมขออย่างเดียวเลยอ่ะคุณรับผิดชอบผมยังไงอ่ะความรู้สึกผมเมื่อกี้อ่ะที่ผมตอนแรกมันก็อุ่นๆมาอยู่แล้วทำให้ร้อนมากขึ้นมันเป็นฝั่งคุณเองเว้ย
ไอ้ตัวที่เต้นนี่ใช่ไอ้พวกไอ้เหี้ยชักปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่แจ็คไงพี่แจ็คเนี่ยยืนเต้นอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขาเพิ่งมาเต้นครับก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
เต้นตรงบันไดอ่ะ
ใช่ถูกต้องถ้าทำอย่างนี้ใส่ผมผมต้องต้องยอมไหมเอางี้ผมขอเพิ่มไปชั่วโมงหนึ่งได้ไหมถ้างั้นง่ายๆไม่
ตีสี่ตีห้าไป
ไม่เอาจะนอนแล้วจะนอนแล้ว
เพิ่มไปชั่วโมงหนึ่งไม่ไม่ได้ตีวันนี้เริ่มวันพรุ่งนี้ก็ได้เพิ่มอีกชั่วโมง
ลองคุยกันดูลองคุยกันดู
เป็นถึงตีสามก็เพิ่มไปชั่วโมงนึงจริงๆเกมพวกคุณก็นำถ้าถ้าเกิดเพิ่มชั่วโมงต่อพวกคุณก็ได้เยอะนะวันนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรถ้ารูปถ้ารูปเกมเป็นแบบนี้ต่อ
แต่ในบนเฮดอย่างเยอะเลยนะดู MKK ดิอย่างน้อยอะตอนเนี้ย
ตีสามครับว่าไง
เอาจริงเขาไม่มีสิทธิ์ต่อต่อรองนะเรื่องเนี้ยเขาทำผิด
ขนาดตีสองยังจบตีสาม
อย่างที่สภาว่า
ตีสามก็น่าจะจบตีสี่
ใช่จบตีสี่
มันอยู่ที่ว่าผมยอมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ยอมเลย
นี่นี่แค่เต้นใส่นี่ต้องเลื่อนไปเป็นชั่วโมงเลยเหรอครับแค่เต้นใส่นะ
ไม่ได้เต้นใส่ครับมันเคลื่อนย้าย
ก็ก็นี่ไงก็สภาเขาพูด
เอาแล้วเมื่อวานเอางี้เอางี้ผมขอถามนะเราเมื่อวานคุณ
ครับลุง
คุณก็เคลื่อนย้าย
เจอกันหวัง
ครับ
เดี๋ยวขอขอ contact นะเดี๋ยวขอ contact หน่อยเดี๋ยวคุยกัน
อะไรนะครับ
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
อ๋อได้ครับลุงในเฟซเลยก็ได้ครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวว่ากัน
เอาละครับให้แม่งเถียงกันไปเถอะ
ขอมึงเรื่องนี้ได้ไหมเหมือนเดิมแล้วถ้ามี
ให้ให้ให้เฮียที่มันเต้นใส่มาคานมากราบส้นตีนผม
บอลบอลบอล
เอางี้พี่ครับถ้าไม่ให้มันคานมาเดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าออกไปเนี่ยผมจะฟังบทพวกพี่หรือเปล่าในเมื่อเป็นข้อตกลงโง่ๆแบบนั้น
อ่ะถ้ามึงไม่ฟังกูแล้วมึงจะมีกูทำเหี้ยอะไรถ้างั้นอ่ะ
ผมไม่สนหน้าพาหน้าอินเหมือนกันนะถ้าในเมื่อมันไม่มาขอโทษผมอะเอามันมาเลยมันมาขอโทษแค่นี้ไม่ได้เหรอ
อ่ะถ้าขอโทษมึงอ่ะกูว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่กูว่าช็อปจัดให้มึงได้แต่ให้กราบตีน
ผมไม่ต้องการพี่ช็อปผมต้องการไอ้ตัวนั้นอะไอ้ตัวนั้นที่มันทำอะ
ไอ้ช็อป
ไม่ได้ทำอะไรผิด
มึง
ต้องการไอ้ตัวนั้นที่มันทำอะ
มึงฟังพี่นะไอ้เหี้ยมึง
ใครจะไปยอมไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวล้อหลอกอะกูเข้าใจนะว่ามึงอยากได้อะไรอันนั้นกูว่ามึงคุยอะได้เว้ยแต่อันเนี้ยในมุมพี่นะไอ้ข้อตกลงที่กูเกลียดไม่ยังยืนเถียงกันอีกชั่วโมงนึงอะเอาง่ายๆเลยมึงขอกูรอบไปแล้วกูขอมึงรอบนี้ว่ากูขอกฎเดิมถ้ารอบหน้ามีอีกการเคลื่อนย้ายศพอะไรลังกะต่างๆเนี่ยมึงจะปรับกันเท่าไหร่หรือมึงขยับชั่วโมงอันนี้มึงตกลงกันหลังจากนี้เว้ย
คือผมไม่ได้ต้องการเลยพี่ว่ารอบหน้ามันจะปรับกันเท่าไหร่อะผมขอแค่แบบเวลามาที่สภากรุณาสำรวมได้ไหมและให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งได้ไหม
เจ็ด
แค่นั้นเอง
เค
ให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อเคลียร์จบไปก่อน ส่วนที่เหลือจะไปรับหลังหรือด่าในวอที่ไหนก็ได้เว้ยแต่ตรงเนี้ยขอคุยกันให้มันจบ ให้มันเย็นทั้งคู่ ให้ story มันได้ดำเนินดำเนินการต่อ แค่นี้ทำไม่ได้เหรอครับทำไมต้องมาเต้นใส่มาอะไรใส่ คือวุฒิภาวะไม่มีเหรอเคยผ่าน story ใหญ่มาปะ
เชียร์
เว้ย
ผมขอคุยแค่เรื่องนี้พี่ก๊อฟเอาเรื่อง
พี่หวังพี่แจ็คไว้เต้นดิ
เอางี้ผมยอมพี่ผมยอมพี่ก๊อฟนะไอเรื่องไอเรื่องไอข้อตกลงเนี่ยผมยอมให้แล้วกัน แต่ผมขอคุยเรื่องมารยาทหน่อย
เชียร์
อันนี้อันนี้คุยต่อได้
ข้างนอกจะด่าผมยังไง
ข้างในข้างในนั้นผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ตายปะ
ไม่เน้นมารยาท
เขาก็ชุบผมก่อน MKK อ่ะ ในนั้นอะ
ดีๆได้ไหม
เขาชุบผมก่อน
คุณช็อปครับ
พวกไอ้หวังมาชุบ
หน่อยคนไหนที่เต้นใส่ผมอะแล้วพูดล้อหลอกตอนที่คุณยังไม่มา
หลังบ้านเหรอผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้อยู่
แมนหน่อยเว้ยแมนหน่อย
ดีกว่าผมก็หัวล้นบวชอยู่วัดอะตอนเนี้ยขอแค่นี้เลย
ยี่สิบห้านาทีเลยเหรอ
ผมก็ทำได้นะแก๊งผมจะให้สำรวมเลย ก็แค่ที่เนี่ยออกไปจากนี้เราก็ใส่กันต่อ ปกติไม่มีอะไร
ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรวะก็พี่ก๊อฟก็ลองลองดูครับพี่เพราะว่าเพื่อนผมก็
ไม่เอาเอาง่ายเอางี้
ผมไม่รู้จะพูด
เอางี้ไม่ต้องบอลเดี๋ยวพี่
มันมันก็อยู่ที่มารยาทของใครของมันอะสอนกันไม่ได้อะ
นี่นี่นี่
ผมก็ไม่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 รู้จะพูดอะไรอะให้ผมทำอะไร
ไอตัวไหนที่ล้อหลอกอะมึงก้าวมาข้างหน้ามันแมนเลย
พี่พี่แจ็คไปพี่
หรือไม่กล้า
มึงกล้าทำกล้ารับไปดิเฮ้ย
เออเอาแบบมันแมนเลยคนไหนบอลคุยชี้ได้ปะ
คือผมผมมองว่าถ้าเราไม่ถือสาอะไรมันก็ไม่มีอะไรนะ
แต่แต่นี่ในมุมคือคือในมุมมึงก็อาจจะใจอย่างนั้นแต่ไอบอลมันก็มองว่าไอ้แค่กูมาคุยดีล้อหลอก
ผมก็คุยดีๆแต่หมายถึงว่าผมก็บอกบอกบอกทุกคนนั่นแหละว่าเออก็ยืนเฉยๆแล้วให้ผมทำไงพี่
ไม่ใช่หรอ
ก็เด็กมึงไงคือตอนนี้เอาง่ายไอ้แค่บอลแค่ต้องการแค่ขอโทษอ่ะเด็กมึงคนไหนพูดมึง
ยังยืนมากอดผมวนต้นตีนอยู่เลย
ผมขอโทษแทนดีกว่าเอางี้ดีกว่า
เนี่ยขอโทษให้เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมเองพี่ผมรับรับจบเองแล้วเอาอะไรต่อ
ขอโทษครับ
ไม่ได้เอาต่อคือตอน
ไม่ ไม่ไม่ไม่กลับมากลับมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เดี๋ยวพี่ไม่มีมีอะไรอีกครับมีอะไร
คือคือตอนนี้ง่ายๆไอ้บอลไม่ได้ติดเรื่องไอ้อุ้มอะไรต่ออะไรตรงเนี้ยเอาแค่ตอนนี้คือที่มันแค่ต้องการคือไอ้คนที่ล้อหลอกมาขอโทษอะแค่นั้นจบแล้วก็เล่นกันต่อพรุ่งนี้เวลาเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่
เข้าใจแล้วช่างมาเถอะ ผมปล่อยแล้วกัน แต่คือผมพูดกับพี่ชอบอย่างนี้นะคำเดียวเลย พี่เลือกเองนะที่จะเล่นแบบนี้ผมเอาพี่สุดแล้วกันนะ
นี่แล้วก็เดินออกไปเท่ๆเดินไป
เสียไม่หัวใจไหม มีช็อตด้วยเวลาช็อต
กลัวพี่กลัวเอาแกง
เอาช็อตไปเลย
เอาช็อตจัด เอาช็อตจัดไอ้เหี้ยอยากเอา
ห้ามน้องมั้งอะ
ไอ้เหี้ยเอาช็อตจัดอะไรนะ
แกไม่ห้ามน้องมั้งอะน้อง
ห้ามเหี้ยอะไร
พี่ก๊อฟทำไมพี่ก๊อฟไม่ดิสออกไปก่อนนะก่อนที่จะมันจะมากันอะ
ไอ้เหี้ยเออกูไม่น่าเข้ามาเลยว่ะ
พี่ก๊อฟครับพี่ผม